สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย แต่ก่อนที่จะรับฟังเนื้อหาในคลิปนี้สำหรับท่านผู้ฟังที่รู้สึกว่ามีอาการปวดเมื่อยออฟฟิศซินโดรม แอดขอแนะนำตัวช่วยสมุนไพรน้ำมันฟางเซียนที่เพียงแค่ฉีดพ่นโดยไม่ต้องนวดก็สามารถบรรเทาอาการได้แล้วครับ เพื่อที่ระหว่างฟังจะได้สบายเนื้อสบายตัวและทำให้มีความสุขมากขึ้นในการฟัง เราไปฟังเนื้อหาในคลิปกันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องยัยตัวร้ายข้ามมิติ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ความคิดดีๆ ชู่ซินไม่คิดว่านั่นเป็นปัญหาที่ยากแม้ว่าจางเฉียนจะหาเงินมาได้บ้างแต่แต่ละครั้งก็เหลือเพียงไม่กี่หยวนเท่านั้นและไม่เพียงพอต่อค่าเดินทางไปกลับด้วยซ้ำโชคดีที่จางเฉียนฟังเธอและเขายังให้ดวงดาวบนท้องฟ้ากับเธอด้วยถ้าเธอขอ งั้นก็อย่ากลับไปอีกแล้วถ้าโดนตีล่ะกำไรไม่ได้ชดเชยกับความสูญเสียชู่ซินตักชามซุปแล้ววางไว้ตรงหน้าจางเฉียน ในอดีตเธอเป็นคนขอให้จางเฉียนไปก่อปัญหาให้หลี่กุ้ยเป้าหมายของเธอคือทำให้หลี่กุ้ยสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่พวกเขาจะได้หย่าร้างกันเมื่อถึงเวลาจางเฉียนจะคิดด้วยซ้ำว่าเธอเป็นคนใจกว้างและใจบุญ ซินซินรักผมมากจริงๆหญิงชราที่บ้านยังสั่งให้ผมกลับไปอีกจางเฉียนกล่าว แล้วคุณจะปล่อยให้เรื่องนี้จบลงแบบนั้นเหรอชู่ซินถามอย่างไม่แน่ใจ จางเฉียนทุบโต๊ะทันทีแล้วพูดว่าเป็นไปไม่ได้ผมจะไม่ปล่อยคุณไปหล่อนต้องคิดหาวิธีให้เงินผมแล้วหล่อนก็ต้องหย่ากับผมผมถึงจะแต่งงานกับคุณได้อย่างยิ่งใหญ่ ชู่ซินยิ้มอย่างมีความสุขและกล่าวว่าจริงๆแล้วฉันไม่ต้องการอะไรจากคุณเลยตราบใดที่คุณสบายดีทุกอย่างก็ดี นี่เป็นครั้งแรกที่จางเฉียนได้ยินใครพูดว่าเธอไม่ต้องการอะไรเลยหญิงไม่สาวในโรงงานต้องการหาพ่อให้ลูกชายของเธอมิฉะนั้นมันจะไม่สะดวกเมื่อลูกๆของเธอไปโรงเรียนในเมืองเพราะพวกเขาจะถูกล้อเลียน ชู่ซินไม่มีลูกและสามีของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนอกจากนี้เธอยังเป็นคนเมืองที่ร่ำรวยที่สำคัญกว่านั้นเธอมีหุ่นที่เซ็กซี่และรู้วิธีเล่นสนุกหากเขาไม่แต่งงานกับเธออย่างรวดเร็วเธอคงถูกคนอื่นคว้าตัวไป เขาต้องหย่ากับหลี่กุ้ยโดยเร็วที่สุด จากนั้นเขาจะจัดงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่และแจ้งให้ทุกคนทราบว่าเขาและชู่ซินคบหากันและภรรยาของเขาเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในเมือง ไม่ได้หรอกเพราะคุณไม่สนใจอะไรคุณจึงต้องการการปกป้องและความรักให้มากๆอย่าคิดมากนะผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังจางเฉียนพูดอย่างมั่นใจ งั้นฉันจะเชื่อคุณและรอให้คุณแต่งงานกับฉันอย่างยิ่งใหญ่ชู่ซินกล่าว จางเฉียนตบหน้าอกของเขาและสัญญาว่าไม่มีปัญหาผมจะรักษาคำพูดอย่างแน่นอน แล้วลูกๆของคุณล่ะหลังจากหย่าฉันได้ยินมาว่าคุณมีลูกสี่คนชู่ซินถาม จางเฉียนพยักหน้าเขาไม่อยากสนใจภาระทั้งสี่นี้แน่นอนการมีจางฉงอยู่ที่บ้านก็น่ารำคาญพออยู่แล้วหากมีลูกสี่คนอยู่ที่บ้านอีกเขาคงมีเงินไม่พอใช้จ่าย นอกจากนี้เขาไม่ได้แก่ขนาดนั้นและเขาอยากมีลูกกับชู่ซินเมื่อพวกเขามีลูกแล้วพวกเขาจะกลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่นใจที่มีสมาชิกสามคนในอดีตเขาไม่เคยจินตนาการถึงชีวิตเลยเมื่ออยู่กับภรรยาคนก่อนสองคนของเขามีเพียงชู่ซินเท่านั้นที่ทำให้เขาเต็มไปด้วยจินตนาการไม่รู้จบ เขาเต็มไปด้วยความหวังสำหรับอนาคตของเขาและเต็มไปด้วยจิตวิญญาณนักสู้เมื่อเขาทำงานในโรงงานทุกวันเขายังได้รับโบนัสเมื่อเดือนที่แล้วและพนักงานในโรงงานก็ชื่นชมเขาที่เป็นเหมือนคนละคนเขาจะกลายเป็นคนงานต้นแบบในอีกสามเดือนหากเขายังคงทำงานอย่างนี้สม่ำเสมอต่อไปและเขาจะได้รับโบนัสเพิ่มอีก ผมไม่ต้องการลูกๆแน่นอนให้หลี่กุ้ยจัดการเองจางเฉียนพูดอย่างอารมณ์เสีย ชู่ซินยิ้มให้จางเฉียนแล้วพูดว่าฉันมีความคิดดีๆคุณอยากฟังไหม จางเฉียนถามด้วยความคาดหวังมีความคิดดีๆอะไร ชู่ซินชี้ไปที่แครอทบนจานแล้วพูดว่าฉันจะบอกคุณหลังจากที่คุณกินแครอทพวกนี้หมด จางเฉียนมองผักบนจานด้วยความแขยงเขาเกลียดแครที่สุดรสชาติของมันแย่มากเขาขอยอมตายดีกว่ากินแครอท ใช้เราใช้วิธีการอื่นได้ไหมจางเฉียนกล่าว แครอทดีต่อสุขภาพของคุณไม่เป็นไรถ้าคุณไม่อยากกินมันฉันก็แค่ไม่บอกคุณเกี่ยวกับไอเดียดีๆของฉันชู่ซินพูดด้วยความเสียใจ จางเฉียนหยิบจานขึ้นมาและจ้องมองแครอทอย่างไม่ละสายตาเขาคิดในใจเงียบๆว่ามันคงรสชาติไม่แย่นัก จากนั้นเขาก็กลืนมันเข้าไปทั้งหมดในครั้งเดียวโดยไม่เคี้ยวด้วยซ้ำ ชู่ซินปรบมืออย่างมีความสุขและกล่าวว่าคุณสุดยอดมากฉันรู้แค่ว่าพี่ใหญ่เก่งที่สุด จางเฉียนรีบจิบน้ำและมองดูชู่ซินอย่างใคร่รู้ถ้าเมื่อกี้คุณทรมานผมผมจะต้องให้ชดใช้ในภายหลังผมไม่ปล่อยคุณแน่ คนบ้าคุณจะไม่โดนเอาเปรียบแน่ดวงตาที่กระพริบทีๆของชู่ซินในห้องนอนและแววตาเจ้าชู้ของเธอทำให้จางเฉียนรู้สึกว่าเขาเริ่มเร่าร้อนแล้ว รีบบอกความคิดดีๆของคุณมาให้ผมฟังเร็วจางเฉียนถามอย่างกังวล ชู่ซินเดินช้าๆเข้าหาจางเฉียนและก้มหัวลงกระซิบที่หูของเขาดวงตาของจางเฉียนสว่างขึ้นทันทีทำไมเขาถึงไม่เคยคิดถึงความคิดดีๆแบบนี้ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ห้าร้อยยี่สิบสองอาศัยจังหวะที่ทุกคนออกไปทำงาน เฉียวเหมยกลับมาได้สองวันแล้วในช่วงเวลาดังกล่าวไม่ว่าหลี่กุ้ยจะพยายามพูดคุยกับเธออย่างไรเธอก็ไม่ตอบสนอง หลี่กุ้ยก็รู้สึกหดหู่เช่นกันเธอไม่รู้ว่าเธอทำอะไรให้เฉียวเหมยโกรธและเธอทำอะไรผิดไปในความรู้สึกของเธอเธอไม่ได้ทำอะไรเลย ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนยังคงย่ำแย่แต่ชีวิตก็ยังคงดำเนินต่อไป เช้าตรู่เฉียวเหมยสังเกตเห็นว่าผ้าห่มหลายผืนที่บ้านเก่ามากและยังมีรูใหญ่ๆบนนั้นด้วย ผ้าห่มบางผืนนี้ทำขึ้นตอนที่หลี่กุ้ยแต่งงานด้วยซ้ำเฉียวเหมยรู้สึกหงุดหงิดเมื่อเห็นผ้าห่มผืนนี้ตอนนี้ ปู่คาเซียเจอและฉันจะไปที่เมืองเพื่อซื้อผ้าฝ้ายและผ้าผ้าห่มที่บ้านเก่าหมดแล้วผ้าฝ้ายก็ใช้ไม่ได้แล้วเฉียวเหมยตะโกนไปทางลานบ้าน ไปเถอะไปเถอะฉันจะไปบ้านปู่จางในหมู่บ้านข้างเคียงทีหลังเขาอยากเล่นหมากรุกกับฉันเฉียวเฉียงพูดอย่างมีความสุข ในหมู่บ้านนี้มีผู้สูงวัยไม่มากและเขาก็ไม่ถูกชะตากับพวกเขา คุณปู่จางจากหมู่บ้านใกล้เคียงเป็นทหารที่เกษียณอายุแล้วภรรยาของเขาเสียชีวิตตั้งแต่ยังสาวและเขาก็ไม่มีลูกเขาและเฉียวเฉียงเข้ากันได้ดีมากและพวกเขามักจะเล่นหมากรุกด้วยกันบางครั้งพวกเขายังนัดพบกันเพื่อไปซื้อของในเมืองด้วย เข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นอย่าลืมกลับมาเร็วๆนะถ้าค่ำเกินไปก็จะไม่มีรถกลับเฉียวเหมยกล่าว ใช่ใช่ใช่ฉันจะจำสิ่งที่คุณพูดเฉียวเฉียงกล่าว เฉียวเหมยและเสียเจอเก็บของและออกเดินทาง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีซึ่งเป็นวันที่ชาวบ้านเน้นการทำงานในไร่นาตอนนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวในฤดูใบไม้ร่วงและทุกครอบครัวก็เน้นการทำงานในทุ่งนาใครก็ตามที่ทำงานหนักที่สุดก็จะได้รับคะแนนการทำงานสูงและได้รับอาหารมากขึ้นเมื่อสิ้นปีในช่วงเวลาดังกล่าวไม่มีใครอยู่บ้านเฉยๆหลี่กุ้ยออกไปทำงานในขณะที่จางเหวยดูแลน้องๆที่บ้านพวกเขาล้างและตากผักป่าที่เก็บมาเพื่อจะได้ช่วยงานได้มากขึ้น ด้วยวิธีนี้พวกเขาสามารถลดภาระของหลี่กุ้ยได้มากพวกเขาทุกคนต่างรู้ดีว่าหลี่กุ้ยต้องทนทุกข์ทรมานเพื่อพวกเขาขนาดไหน พวกแกทั้งสี่คนมีความสามารถจริงๆเมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคยเด็กทั้งสี่คนก็หยุดนิ่งไปสำหรับพวกเขาแล้วนี่คือเสียงของปีศาจ จางเฉียนและจางฉงยืนอยู่ที่ประตูลานบ้านด้วยสีหน้าพึงพอใจในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาพวกเขารู้แล้วว่าหลี่กุ้ยจะไม่อยู่บ้านเมื่อใด จางเหวยรีบส่งน้องๆไปซ่อนตัวในโรงเก็บของและพูดอย่างประหม่าแม่ของฉันแม่ของฉันยังไม่กลับมาเลย แม่กำลังทำงานในทุ่งนาเมื่อเร็วๆนี้แม่ยุ่งอยู่กับการทำงานในทุ่งนาและไม่ได้ออกไปขายผักมีเพียงผักป่าที่ตากแห้งอยู่ที่บ้านตอนนี้เท่านั้นไม่มีอะไรอีกแล้ว จางฉงไม่ได้แม้แต่จะมองดูกองผักป่าใครจะอยากกินผักป่าที่น่ารังเกียจเช่นนี้ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อตามหาหลี่กุ้ยฉันมาที่นี่เพื่อตามหาจางเฉาและจางจางแกชื่ออะไรจางเฉียนชี้ไปที่จางฉินแล้วถาม จางฉินจางเหวยกล่าวเบาๆเขาไม่คาดคิดเลยว่าพ่อจะจำชื่อลูกๆไม่ได้ อย่างไรก็ตามไม่ใช่เรื่องที่คาดไม่ถึงเขาไม่ได้ดูแลลูกๆเลยตั้งแต่พวกเขาเกิดมาเขาคิดชื่อให้เฉพาะเด็กผู้ชายเท่านั้นและเขาไม่ได้มองเด็กผู้หญิงด้วยซ้ำในที่สุดเด็กสาวทั้งสองก็ต้องแต่งงานการอยู่บ้านคงจะเสียอาหารเปล่าๆหากไม่ใช่เพราะหลี่กุ้ยเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องจางฉินและจางเหมี่ยวทั้งสองคนคงถูกจางเฉียนทิ้งไปนานแล้ว ใช่แล้วจางฉินพวกเธอสองคนมาไปกับฉันจางเฉียนกวักมือเรียกเด็กทั้งสอง จางฉินและจางเฉาซ่อนตัวอยู่ข้างหลังจางเหวยพวกเขาไม่เต็มใจที่จะกลับไปที่แห่งนั้นโดยเฉพาะจางฉินสำหรับเธอสถานที่แห่งนั้นเป็นฝันร้าย อะไรคุณอยากให้พวกเขาทำอะไรจางเหวยถามด้วยความระมัดระวัง จางเฉียนมองจางเหวยอย่างใจร้อนใจและดุว่าไอ้หนูแกกล้าตั้งคำถามกับพ่อเหรอกล้ามากฉันจะทำอะไรกับลูกๆของฉันก็ได้ถ้าฉันสั่งให้แกตายตอนนี้แกก็ต้องตายแกกล้าตั้งคำถามมอกับฉันได้ยังไงแกไม่ทักทายฉันเลยเมื่อเห็นฉันยิ่งแกอยู่กับหลี่กุ้ยนานเท่าไหร่การเลี้ยงดูของแกก็ยิ่งแย่ลงเท่านั้น จางชงยืนอยู่ข้างๆและรู้สึกอายเมื่อได้ยินคำว่าการเลี้ยงดู คนอย่างจางเฉียนจะสอนอะไรได้วิธีผูกมิตรกับหญิงไม่ทุกประเภทเหรอ ยิ่งจางฉงคิดเรื่องนี้มากเท่าไรเขาก็ยิ่งรู้สึกขบขันมากขึ้นเท่านั้นเขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาดังๆทำให้จางเฉียนโกรธ แกก็เป็นลูกชายฉันเหมือนกัน แกหัวเราะอะไรฉันยังไม่ได้สั่งให้แกพูด แกกล้าหัวเราะอีกจางเฉียนเดินขึ้นไปเตะจางฉง ช่อง Mask Fiction ตอนที่ห้าร้อยยี่สิบสามบาดเจ็บสาหัส จางฉงต้องการแก้แค้นแต่เขาคิดว่าเขาต้องพึ่งจางเฉียนให้จัดการเรื่องนี้และพวกเขาจะแบ่งเงินกันหลังจากนั้นและแยกทางกันจะไม่มีใครมายุ่งกับครอบครัวของกันและกันอีกต่อไป พวกเขาไปกับคุณไม่ได้ยังมีงานอีกมากที่ต้องทำที่บ้าน นอกจากนี้พวกเขายังต้องขายผักเมื่อมันพร้อมแบบนี้แบบนี้พวกเขาจะหาเงินได้เยอะขึ้นจางเหวยรวบรวมความกล้าและโต้แย้ง จางเฉียนเดินไปข้างหน้าด้วยความโกรธและตบจางเหวยทำให้เขาล้มลงกับพื้น งานไม่กี่อย่างจำเป็นอะไรที่คนมากมายทำถึงแกจะหาคนมาช่วยอีกสี่คนแกก็จะหาเงินได้แค่ไม่กี่หยวนเท่านั้นมีประโยชน์อะไรแกไม่สามารถซื้อบุหรี่ได้แม้แต่ซองเดียวด้วยซ้ำนอกจากนี้ฉันยังนำบุหรี่เหล่านี้มาที่เมืองเพื่อสนุกกับชีวิตด้วยอย่าขัดขวางฉันจากการร่ำรวยจางเฉียนดุ จางเหวยมองจางเฉียนด้วยความสงสัยเขาพูดอะไรเกี่ยวกับการหาเงินหรือเปล่าน้องๆของเขาจะหาเงินกันได้ น้องๆของเขาอายุสิบขวบและแปดขวบพวกเขายังเป็นเด็กอยู่เลยพวกเขาจะหาเงินได้อย่างไร จางเฉียนไม่เสียเวลากับจางเหวยเลยยิ่งคนรู้เรื่องนี้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งอันตรายสำหรับพวกเขาเท่านั้นเขาเรียกจางฉงให้เข้ามาหาแล้วพวกเขาก็อุ้มจางเฉาและจางฉินขึ้นอย่างแรงจางเหมียวคว้ามือของจางฉินไว้แน่นและไม่ยอมปล่อย พี่สาวพี่สาวอย่าไปฉันต้องการพี่สาวของฉันปล่อยพี่สาวของฉันจางเหมียวตะโกนสุดเสียง จางฉินถูกเหวี่ยงไปบนไหล่ของจางฉงและเธอก็ร้องไห้ขณะที่เอื้อมมือไปคว้ามือของจางเหมียวทั้งเตะและดิ้นรนต่อไป จางฉงรู้สึกว่าเสียงดังมากจนเขาต้องเขย่าจางฉินท้องของจางฉินกระแทกไหล่ของเขาอย่างแรงและเธอก็เงียบไปทันทีจากความเจ็บปวด แกตะโกนทำไมมันไม่ใช่จะไปงานศพนะหยุดตะโกนซะจำไว้นะฉันจะพาพี่น้องของแกไปใช้ชีวิตที่ดีพวกแกควรให้พรพวกเขาจางเฉียนชี้ไปที่จางเหมียวแล้วดุเธอ จางเหวยกอดจางเหมียวแน่นและปิดปากของเธอในขณะที่เขามองจางเฉียนอย่างไม่พอใจ เขาเคยถูกตีมาหลายครั้งก่อนหน้านี้เมื่อเขาพยายามต่อต้านจางเฉียนเขาได้รับบาดเจ็บเต็มตัวและไม่มีทางที่เขาจะเอาชนะผู้ชายผู้ใหญ่สองคนได้เพียงลำพัง จากสิ่งที่จางเฉียนพูดเมื่อกี้จางเฉียนไม่ได้ตั้งใจจะพาเขาและจางเหมียวไปเขาจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อปกป้องอย่างน้อยหนึ่งคนในพวกเขา เด็กน้อยอย่างน้อยแกก็ยังมีความฉลาดอยู่บ้างดูแลน้องสาวคนเล็กของแกให้ดีเราจะพาเด็กสองคนนี้ไปเลี้ยงดูบอกหลี่กุ้ยว่าไม่ต้องกังวลหลังจากพูดจบจางเฉียนก็เดินออกไปจากลานบ้านพร้อมกับจางฉง จางเหมียวกัดมือของจางเหวยเธอต้องพาพี่สาวของเธอกลับมา จางเหวยผลักจางเหมียวออกไปเพราะความเจ็บปวดและตรวจดูบาดแผลของเขาเด็กน้อยคนนี้โหดร้ายมากจนเลือดออก ก่อนที่ชายทั้งสองจะเดินได้ไกลพวกเขาก็ได้ยินจางเหมียวตามมาข้างหลังร้องไห้และตะโกนว่าปล่อยพี่สาวของฉันลงฉันต้องการพี่สาวของฉันคืนพี่ชายคนที่สองของฉันให้ฉัน แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่รอบๆในขณะนั้นแต่ทั้งหมู่บ้านคงจะได้รับการแจ้งเตือนหากจางเหมียวยังคงตะโกนแบบนี้ต่อไป จางเฉียนหันกลับมาเตะท้องจางเหมียวจางเหมียวกระเด็นไปไกลกว่าหนึ่งเมตรและล้มลงกับพื้นอย่างแรง อาจางเหมียวร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เมื่อจางเหวยได้ยินเสียงเขาก็รีบวิ่งออกจากลานบ้านและเห็นจางเหมียวนอนอยู่บนพื้นขณะที่จางเฉียนและจางฉงเดินออกไปพร้อมกับน้องๆสองคนของเขา จางเหวยรีบเดินไปหาจางเหมียวและถามว่าเหมียวเหมียวมองพี่นี่พี่ใหญ่ของเธอเธอเป็นอะไรหรือเปล่า จางเหมียวเจ็บปวดมากจนพูดไม่ได้ค่อยๆมองเห็นไม่ชัดและจิตสำนึกของเธอเริ่มพร่ามัว เหมียวเหมียวอย่าทำให้พี่ตกใจอย่าตื่นสิจางเหมียวจางเหมียวมองพี่สิจางเหวยตบหน้าจางเหมียวอย่างหมดหวังเพื่อให้เธอตื่น พี่ใหญ่มันเจ็บจางเหมียวกระซิบ จางเหวยรีบวิ่งไปที่บ้านของเฉียวเหมยทันทีและเคาะประตูอย่างบ้าคลั่ง พี่สาวพี่สาวเกิดเรื่องกับจางเหมียวมีใครอยู่ไหมปู่พี่สาวคุณอยู่ไหมช่วยเราด้วยมีใครอยู่ไหม หลังจากเคาะประตูเป็นเวลานานก็ไม่มีใครออกมาจางเหวยรีบวิ่งไปหาย่าตงที่หน้าบ้านทันทีแต่ก็เหมือนเดิม จางเหวยกลับมาหาจางเหมียวด้วยความผิดหวังในขณะนี้ใบหน้าของจางเหมียวซีดเผือดจากความเจ็บปวดและหน้าผากของเธอก็เต็มไปด้วยเหงื่อ เขาใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีเพื่อยกจางเหมียวขึ้นจากพื้นและนอนหงายอย่างไรก็ตามเขาไม่มีกำลังเพียงพอที่จะพยุงเธอไว้ได้ก่อนที่เขาจะก้าวเดินสองก้าวเขาก็ล้มลงและคุกเข่าลงบนพื้นอย่างหนักจางเหวยไม่สนใจความเจ็บปวดที่หัวเข่าเข่าเขาและรีบเอื้อมมือไปช่วยจางเหมียวให้มั่นคงเพื่อที่เธอจะได้ไม่ล้มลงไปที่พื้น เหมียวเหมียวอดทนไว้พี่จะพาเธอไปที่คลินิกเหมียวเหมียวคุยกับพี่หน่อยจางเหวยกัดฟันและอุ้มจางเหมียวไว้บนหลังแล้วเดินไปที่คลินิกทีละก้าว แอดรู้นะว่าฟังถึงตรงนี้แล้วแอดขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่กำลังจะกดไลค์และคอมเมนต์ในตอนนี้ถ้าไม่กดแอดคงจะหมดกำลังใจในการทำคลิปแน่ๆเลย ช่อง Mask Fiction ตอนที่ห้าร้อยยี่สิบสี่ช่วยไว้ได้ พี่ชายพี่สาวจางเหมียวพิงหลังจางเหวยและพูดเพ้อถึงสิ่งที่เกิดเธอยังคงนึกถึงจางฉินแม้กระทั่งตอนนี้ เหมียวเหมียวพูดอะไรกับพี่อีกหน่อยสิจางเหวยเร่งฝีเท้าเดินไปที่คลินิก จางเหมียวค่อยๆหยุดพูดและเสียงของเธอก็เบาลงเรื่อยๆจางเหวยไม่ได้ยินสิ่งที่จางเหมียวกำลังพูดอีกต่อไป จางเหวยรู้สึกกลัวเล็กน้อยและค่อยๆวางจางเหมียวลงข้างถนน เหมียวเหมียวลืมตาขึ้นมาแล้วมองดูพี่ใหญ่ของคุณสิมองพี่หน่อยมือของจางเหวยสั่นขณะที่เขาลูบแก้มของจางเหมียว เขาไม่เคยเห็นน้องๆของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นนี้มาก่อนแม้ว่าจะเป็นไข้หวัดหรือเป็นไข้พวกเขาก็ดูไม่แย่เท่านี้ ฉันง่วงนอนพี่ใหญ่จางเหมียวพูดเบาๆเมื่อได้ยินจางเหมียวพูดว่าเธอต้องการนอนจางเหวยก็ตื่นตระหนกตกใจมากเขาไม่มีแรงที่จะแบกจางเหมียวไว้บนหลังอีกแล้วพวกเขายังห่างจากคลินิกประมาณหนึ่งกิโลเมตร ดังนั้นเขาจึงต้องให้ผู้ใหญ่มาช่วย เหมียวเหมียวอย่าหลับนะรอพี่อยู่ที่นี่พี่จะกลับมาเร็วๆนี้จางเหวยรวบรวมพลังทั้งหมดเพื่อวิ่งไปที่คลินิกเพราะกลัวว่าจะช่วยจางเหมียวช้า เมื่อจางเหวยมาถึงทางเข้าคลินิกเขาก็หมดแรงจนแทบไม่มีแรงจะยืนด้วยซ้ำเขาเกาะเสาข้างประตูและตะโกนอย่างสิ้นหวังช่วยด้วยช่วยน้องสาวของผมด้วยใครก็ได้ มีคนออกมาจากคลินิกอย่างรวดเร็วเห็นจางเหวยจึงรีบเดินไปช่วยเขาลุกขึ้นพร้อมถามว่าคุณเป็นลูกชายคนโตของหลี่กุ้ยใช่ไหมคุณเป็นอะไรมีเหตุฉุกเฉินอะไรหรือเปล่า จางเหวยจับมือหมอไว้แน่นและพูดว่าป้าครับคุณคุณต้องช่วยน้องสาวของผมน้องสาวของผมหมดสติอยู่ห่างจากที่นี่ไปมากกว่าหนึ่งกิโลเมตรผมขอร้องคุณ ตกลงฉันจะไปและดูเธอตอนนี้ไปเร็วๆเข้าฉันจะพาใครสักคนไปช่วยเธอด้วยหมอขอให้เพื่อนร่วมงานออกมาและพาพวกเขาไปตามถนนเพื่อตามหาจางเหมียว เมื่อจางเหวยเห็นว่ามีคนเข้าไปช่วยเธอความกังวลของเขาจึงผ่อนคลายลงและล้มลงกับพื้น เฮ้ยคุณเป็นอะไรช่วยเขาด้วยแพทย์อีกคนรีบพาจางเหวยไปรับการรักษาฉุกเฉิน แพทย์ที่ออกไปสามารถหาจางเหมียวพบและนำเธอกลับมาที่คลินิกเพื่อรับการรักษาฉุกเฉินโดยเร็วที่สุด จางเฉียนและจางฉงเดินกลับเมืองอย่างสบายๆเมื่อมีลูกสองคนนี้แล้วพวกเขาไม่ต้องกังวลเรื่องความสุขตลอดชีวิตอีกต่อไป สำหรับจางฉงตราบใดที่เขาช่วยจางเฉียนให้ได้ตัวลูกสองคนนี้มาเขาจะได้รับเงินสองร้อยหยวนนั่นหมายความว่าเขาทำเงินได้สองร้อยหยวนเพียงแค่เดินทางไปกับจางเฉียน มันเป็นเงินที่ง่ายจริงๆพ่อสองร้อยหยวนของผมจางฉงถามเบาๆจางเฉียนเตะจางฉงแล้วพูดว่าอย่าพูดเรื่องนี้ต่อหน้าเด็กๆนะเราจะพูดเรื่องนี้เมื่อถึงบ้าน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ว่าเขาจะสามารถแต่งงานกับชู่ซินได้สำเร็จหรือไม่และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับเธอโดยไม่ต้องกังวลใดๆเขาไม่สามารถประมาทได้เลย เด็กคนนั้นจางเหมียวจะไม่เป็นไรใช่ไหมจางฉงถามด้วยความกังวล แม้ว่าเขาจะรังแกเด็กๆพวกนี้มาตลอดและไม่เคยใจดีกับพวกเขาเลยก็ตามแต่ยังไงซะจางเหมียวก็ยังเป็นเด็กตัวเล็กๆถ้าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสและไม่สามารถรอดชีวิตได้ แม้ว่าเขาจะไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับแผนการของจางเฉียนแต่ถ้ามีใครถูกฆ่าชีวิตที่เหลือของเขาคงพังทลาย จางเหมี่ยวจางเหมี่ยวคือใครโอ้แกหมายถึงเด็กผู้หญิงคนนั้นเมื่อกี้นี้เหรอใครจะไปรู้ฉันเป็นพ่อของเธอเป็นเรื่องผิดเหรอที่ฉันจะอบรมสั่งสอนเธอจางเฉียนพูดอย่างเห็นแก่ตัว จางฉงคิดเรื่องนี้อย่างรอบคอบและรู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลเขาเคยถูกจางเฉียนตีอยู่บ่อยครั้งตั้งแต่เขายังเด็กแต่ตอนนี้เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ดี คุณจะพาพวกเราไปที่ไหนจางเฉาถามด้วยความกลัว โอ้แกพูดได้ฉันคิดว่าแกเป็นใบ้ไปแล้วหลังจากมาที่ชนบทจางเฉียนพูดหยอกล้อ เราจะพาแกกลับบ้านแกไม่อยากกลับเมืองไปเรียนเหรอจางฉงถาม หากจางเฉาถูกถามคำถามนี้เมื่อพวกเขาไปที่ชนบทครั้งแรกเขาก็จะตอบตกลงโดยไม่ลังเลเลยอย่างไรก็ตามเขารู้สึกว่าไม่มีอะไรเลวร้ายเกี่ยวกับการเรียนในชนบทในตอนนี้เขามีพี่ชายและพี่สาวรวมถึงเฉียวเหมยพี่สาวที่ดูแลเขาเป็นอย่างดีปู่เฉียวเฉียงก็ปฏิบัติกับเขาเป็นอย่างดีและเด็กๆทุกคนในโรงเรียนก็ชื่นชมเขาเขาไม่ต้องการกลับไปที่เมืองเพื่อถูกกลั่นแกล้ง ฉันไม่อยากกลับฉันอยากอยู่ชนบทจางเฉาพูด จางเฉียนตีจางเฉาและพูดอย่างรุนแรงว่าไอ้เด็กเวรแกไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าจะอยู่ที่ชนบท แกได้ยินไหม ช่อง Mask Fiction ตอนที่ห้าร้อยยี่สิบห้าการขายที่ประสบความสำเร็จ จางเฉาเอามือปิดหน้าและพยักหน้าด้วยความกลัวเมื่อเทียบกันแล้วจางฉินซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกลับเชื่อฟังมากกว่ามากตั้งแต่เธอจากไปพร้อมกับพวกเขาเธอไม่เคยพูดสักคำและเพียงทำตามพวกเขาอย่างเชื่อฟังเท่านั้น จางเฉียนมองจางฉินอย่างพึงพอใจเด็กที่ประพฤติเช่นนี้ถือว่าเป็นเด็กดีและพวกเขาจะมีความสุขเมื่อถึงเวลา หลังจากเดินมานานกว่าสองชั่วโมง ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงละแวกบ้านของพวกเขาจางฉงกำลังจะเดินเข้าไปในอาคารอพาร์ตเมนต์แต่จางเฉียนก็หยุดเขาไว้ ไปทำเรื่องหนึ่งกับฉันก่อนจางเฉียนพูดอย่างมีความลับ งั้นเราส่งเด็กสองคนนี้กลับไปก่อนดีกว่าแล้วถ้าพวกเขาก่อปัญหาในภายหลังจะเกิดอะไรขึ้นจางฉงมองเด็กทั้งสองด้วยความดูถูก จางเฉียนกระซิบมันเกี่ยวข้องกับเด็กสองคนนี้มากับฉันเถอะ จางเฉียนเดินไปข้างหน้าพร้อมกับเด็กทั้งสองขณะที่จางฉงเดินตามหลัง เมื่อพวกเขามาถึงบ้านของชู่ซินเขาได้ยินเสียงคนคุยกันหลายคนภายในบ้านจากนั้นจางฉงจึงรู้ว่านี่คือบ้านของคนรักของพ่อเขาไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาไม่เต็มใจกลับบ้านในช่วงนี้ เปิดประตูจางเฉียนเคาะประตู ชู่ซินเปิดประตูด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าสิ่งแรกที่เธอเห็นไม่ใช่จางเฉียนแต่เป็นเด็กสองคนที่อยู่ข้างเขา โอ้พระเจ้าคุณมาถึงแล้วเข้ามาเร็วเข้าชู่ซินพูดด้วยรอยยิ้ม เด็กทั้งสองยืนอยู่ที่ประตูและไม่กล้าที่จะเข้าไปพวกเขาไม่รู้จักสถานที่นี้บ้านหลังนี้หรือป้าคนนี้ เข้าไปทำตามที่ป้าบอกจางเฉียนพูดด้วยน้ำเสียงคุกคาม จางเฉาที่อุ้มจางฉินไว้วางลงแล้วเดินเข้าไปในบ้านอย่างช้าๆไม่เพียงแต่ชู่ซินเท่านั้นที่อยู่ในบ้านแต่ยังมีลุงและป้าที่ไม่คุ้นเคยอีกสี่คนอยู่ในบ้านด้วย หลังจากปิดประตูแล้วจางเฉียนและจางเฉาก็ยืนอยู่ที่ประตูและมองดูอย่างเงียบๆชู่ซินดึงจางเฉามาหาคู่รักคู่หนึ่งด้วยความอบอุ่น ดูสินี่คือเด็กชายตัวน้อยที่ฉันเล่าให้คุณฟังเขาน่ารักมากดูสิว่าเขาหล่อขนาดไหนชู่ซินกล่าวขณะกอดจางเฉาอย่างรักใคร่ จากสีหน้าของทั้งคู่ชู่ซินสามารถบอกได้ชัดเจนว่าพวกเขาชอบจางเฉาข้อตกลงนี้ช่างเป็นความหวัง ผลการเรียนของเขาเป็นอย่างไรบ้างปกติเขาอารมณ์ดีไหมหญิงคนนั้นถาม ชู่ซินไม่รู้มากเกี่ยวกับจางเฉาแต่เธอก็กำลังจะปิดดีลนี้แล้วถ้าเธอลังเลตอนนี้ดีลนี้คงหลุดลอยไปอย่างแน่นอน เขาเป็นเด็กดีผลการเรียนของเขาไม่เลวเลยและเขาเป็นเด็กที่เอาใจใส่คนอื่นมากเขาชอบเลี้ยงสัตว์เล็กๆที่บ้านหลายตัวชู่ซินกล่าวพร้อมรอยยิ้ม แม้แต่จางฉงที่ยืนอยู่หน้าประตูก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ช่างน่าทึ่งจริงๆเธอสามารถโกหกได้โดยไม่กระพริบตาและยังสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นได้ ไม่เลวเราพอใจมาก คืนนี้เราเอาเขาไปด้วยเลยได้ไหมชายคนนั้นถาม ชู่ซินปรบมืออย่างตื่นเต้นและกล่าวว่าไม่มีปัญหาแน่นอนแต่พวกคุณทุกคนรู้นะว่ามันเป็นยังไง ส่วนเรื่องเงิน ชายผู้นี้เพียงโยนถุงไปที่เท้าของชู่ซินและกล่าวว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องการแต่ตกลงกันว่าคุณจะไม่ตามหาเขาอีกในอนาคตใช่ไหม ชู่ซินยิ้มและกอดกระเป๋าแล้วพูดว่าแน่นอนว่านั่นไม่ใช่ปัญหาคุณไม่ไว้ใจฉันเหรอแต่เด็กยังเล็กและอาจงอแงได้โปรดเข้าใจด้วย ทั้งคู่พยักหน้าและยืนขึ้นจับมือจางเฉาเพื่อพาเขาออกไป จางเฉานอนคว่ำหน้าลงบนพื้นและจับขาโต๊ะไว้แน่นไม่ยอมปล่อยจางเฉียนเดินขึ้นไปและงัดมือของเด็กออกด้วยกำลังก่อนจะดึงลากให้เขาลุกขึ้น ทำตัวดีๆไม่อย่างนั้นพี่ชายและน้องสาวของแกเดือดร้อนแน่จางเฉียนก้มหัวลงและกระซิบกับจางเฉา เมื่อเห็นว่าจางเฉาเชื่อฟังจางเฉียนเป็นอย่างดีหญิงสาวก็ยิ้มและพูดว่าคุณเป็นพ่อแท้ๆของเขาเหรอเด็กคนนี้เชื่อฟังคุณจริงๆบางทีเขาอาจทนแยกจากคุณไม่ได้ ชู่ซินจับมือผู้หญิงคนนั้นอย่างหน้าไว้หลังหลอกและพูดว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเด็กคนนี้ยังไม่ชินกับมันพาเขาออกไปเร็วๆหัวหน้าครอบครัวจะส่งพี่ชายและน้องสะใภ้ไป ทั้งคู่เข้าใจสิ่งที่ชู่ซินหมายถึงและจากไปพร้อมกับเด็ก จางเฉียนส่งพวกเขาไปที่ทางเข้าอาคารด้วยรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าก่อนจะกลับมา จากนั้นจางฉงจึงได้รู้ว่าจางเฉียนกำลังขายเด็กสองคนนี้การกระทำเช่นนี้ถือเป็นการทำผิดกฎหมายปล่อยให้เด็กสองคนนี้ทำงานรับจ้างดีกว่าขายพวกเขา จางฉงหยุดจางเฉียนไว้ที่ประตูแล้วพูดว่าพ่อจะขายเด็กสองคนนี้จริงๆเหรอมันผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายพวกนี้เป็นลูกของฉันฉันจะจัดการยังไงก็ได้นอกจากนี้แกก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยตราบใดที่แกและฉันไม่บอกใครใครจะรู้จางเฉียนพูดอย่างไม่ใส่ใจ เท่านั้นจางฉงจึงได้รู้ว่าเขาตกหลุมพรางของจางเฉียนแล้วยิ่งไปกว่านั้นเขากำลังจะโดนฟ้องร้องโดยได้เงินเพียงสองร้อยหยวนเท่านั้น เนื้อหาในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการสนับสนุนทางช่องสามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ แล้วในตอนนี้ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวมอาการอักเสบและหยุดทุกอาการปวดเพียงแค่ใช้ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เกินสามร้อยไลค์และก็คอมเมนต์ให้เกินสามสิบคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ